ช่วย
พี่นุกดูสิในกระเป๋าตังค์อ่ะมีเท่าไหร่
เฮ้ยฟองน้ำเจอแล้วสองพัน
พอแล้วพี่นุกไปเร็ว
น้องดาววีคิดสมาย
ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างพี่นุก
พี่เหยียบจะหมดแล้วเนี่ยฟองน้ำอะได้ขวดเยอะไหม
พอได้อยู่ เดี๋ยวหนูว่าจะไปหาซอยข้างหน้าต่อ
อืมเดี๋ยวพี่ไปด้วย
ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้ โอ้ย โอ้ย อย่าบอกนะว่ามากำเริบตอนนี้ เอายามาหรือเปล่าเนี่ย เอายามาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย โอ้ย ฮะ ไม่ได้เอามาเหรอ โอ้ย
เอ๊ะฟองน้ำ นั่นป้าเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไหน นั่นป้าเขาเป็นลมนี่พี่นุก
หนู หนูช่วยด้วย ช่วย ช่วยป้าด้วยหนู
พี่นุก
เร็วฟอง ป้าเป็นอะไรครับ
ป้าเป็นหอบ
ได้ได้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย เฮ้ยแค่นี้ก่อนนะคนมีเรื่องกัน แบบนี้ต้องถ่ายวิดีโอ พี่นุกดูสิในกระเป๋าตังค์อ่ะมีเท่าไหร่
เฮ้ยฟองน้ำเจอแล้วสองพัน
พอแล้วพี่นุกไปเร็ว
โหปล้นกันกลางวันแสกๆแบบนี้ต้องโพสต์ประจาน โหทำร้ายคนแก่ด้วยน่ากลัวจังเข้าบ้านดีกว่า
หูยกำลังหิวพอดีเลย หืมขอฟาดแบบไม่เกรงใจเลยแล้วกัน ขัดจังหวะจริงๆ ฮัลโหลออมว่ายังไง คลิปไหน เออเออเดี๋ยวเข้าไปดูแค่นี้นะ อ้าวคุณแม่ ทำไมกลับมาช้าจังเลยคะ ไม่ได้ขับรถไปเหรอ
ไม่ได้เอาไปลูก แต่ที่ช้า เพราะอาการหอบแม่มันกำเริบ
ฮะ จริงเหรอคะคุณแม่
จริง ดีนะมีคนมาช่วย อ่ะ พิซซ่า
ค่ะ บีมสั่งมาทานด้วยกันไหมคะ
หนูสั่งใหม่ได้ไหมลูก พอดีแม่จะเอาไปให้คนที่เขาช่วยแม่
ได้ค่ะคุณแม่ นี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวแม่มานะลูกนะ
ค่ะ
เมื่อกี้ยายออมบอกให้ดูอะไรนะ
เฮ้ย
ในกระเป๋าตังค์อ่ะมีเท่าไหร่ พอแล้วไปเร็ว
นี่คุณแม่โดนทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อืม อร่อยอ่ะ
หืม ทำร้ายแม่ฉันไม่พอ ยังจะขโมยกินพิซซ่าอีกเหรอ ออกไป อะไรเนี่ย อยากมีเรื่องหรือไง
หืมมีอะไรกันน่ะ
พี่มาทำพวกหนูทำไม
ยังจะกล้าพูดอีกนะ
หยุดนะบีม
คุณแม่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก หนูทำอะไรของหนูอะบีม
หนูกำลังจะสั่งสอนผู้ที่ทำร้ายคุณแม่ไงคะ คุณแม่ไม่ได้ดูคลิปหรอคะ สองคนนี้เขาปล้นทรัพย์คุณแม่นะคะ
บีม หนูเอาอะไรมาพูด สองคนนี้เขาช่วยแม่ไว้ต่างหากล่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะ แม่คงไม่รอด
ป้าเป็นอะไรครับ
ป้าเป็นหอบ
แล้วป้ามียาหรือเปล่าครับ
ไม่มี ไม่ ไม่ได้เอามา
แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะพี่นุก
ต้องไปซื้อ ซอยข้างหน้ามีร้านขายยาอยู่
แต่เราไม่มีเงินนะพี่นุก
ป้าน่าจะมีเงิน
พี่นุกดูสิในกระเป๋าตังค์อ่ะมีเท่าไหร่
เฮ้ย ฟองน้ำเจอแล้วสองพัน
พอแล้วพี่นุกไปเร็ว
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย ขอบคุณนะ ที่ช่วยเหลือแม่ฉัน
ไม่เป็นไรครับ
เออแต่เมื่อกี้ ฉันเห็นพวกเธอขโมยกินพิซซ่านะ
ใช่ที่ไหนล่ะแม่เอามาให้เขาเอง อยู่นี่นี่เอง นี่เด็ก
ครับคุณป้า
ๆฉันเอาพิซซ่ามาให้
เอ่อ คือ
ไม่ต้องเขิน อ่ะ เดี๋ยวฉันไปวางที่หน้ารถแล้วกันถ้าหิวก็ไปหยิบกินเอานะ
เออ ขอโทษอีกรอบนึงนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมหนูถึงคิดและตัดสินเขาแบบนั้นล่ะ
เออ คือหนู
เพราะเห็นเขาแต่งตัวและทำอาชีพนี้ใช่ไหม
ค่ะคุณแม่
จำไว้นะลูก คนบางคนแต่งตัวดีแต่ไม่มีน้ำใจก็เยอะแยะไป
ค่ะคุณแม่
ในขณะที่คนบางคนแต่งตัวไม่ได้เลิศหรูแต่มีน้ำใจมหาศาล นี่แหละ คือสังคมของเราในทุกวันนี้
ค่ะคุณแม่ หนูเข้าใจแล้วค่ะ มา มากินพิซซ่าต่อ
ครับ
เนี่ยอะไรเนี่ยเส้นผม ร้านหรูซะเปล่าทำไมสกปรกแบบนี้
อดีตว่าที่ท่านประธาน ตกอับจะต้องมาเปิดร้านซักรีดแบบนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วดูสภาพป้าตอนนี้สิ น่าสมเพช
ดีใจกับคุณออมด้วยนะคะที่ได้รับตำแหน่งประธาน โถคุณออมแม่จุ๋มก็อายุปูนนี้แล้วจะมาให้รับตำแหน่งต่อได้ยังไง มันจะเป็นภาระให้เด็กเปล่าๆอีกอย่างคนรุ่นนี้ฝีมือดีก็เยอะ เขาจะได้พัฒนาตัวเองและบริษัทจะได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ จ้าไม่ต้องห่วงแม่จุ๋มหรอก ชีวิตแม่จุ๋มตอนนี้ก็ลงตัวแล้ว ได้มาเปิดร้านซักรีดเป็นของตัวเองถึงลูกค้าจะไม่ค่อยเยอะรายได้ก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่แม่จุ๋มก็มีความสุขที่ได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วไม่เป็นภาระใครด้วยนะ จ้าคุณออมอืม บ่ายๆก็เสร็จแล้วมารับได้เลยนะจ๊ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ฝนก็จะตก ร้อนก็ร้อน บอสไม่มีแขนไม่มีขาหรือไง ใช้ยังกับขี้ข้า แล้วร้านอยู่ไหนเนี่ย นี่เหรอร้านซักรีดทำไมมันอยู่ในหลืบแบบนี้ ในห้างก็มีทำไมไม่เอาไปนะ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
อุ๊ย นี่มันอดีตว่าที่ประธานบริษัทนี่
เอาหนูปานันไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นยังไงบ้างลูก
ใครลูกป้าไม่ทราบ ตอนนี้ป้าไม่ใช่หัวหน้าหนูแล้วนะ ช่วยดูตัวเองด้วยนะป้า <laughs> อดีตว่าที่ท่านประธานตกอับจนต้องมาเปิดร้านซักรีดแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ถ้าพนักงานคนอื่นมาเห็น ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถามจริงเถอะป้า อายบ้างไหมเนี่ย
ทำไมต้องอายด้วยล่ะ มันเป็นอาชีพสุจริตไม่ได้ไปโกงกินใครสักหน่อยนี่
แต่มันกระจอกไงป้า ดูสิ ร้านก็เล็กยังกับรูหนู แล้วดูสภาพป้าตอนนี้สิ น่าสมเพช ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าป้าจะเคยเป็นหัวหน้าฉันมาก่อนอะ
นี่ปาหนันถ้าจะมาหาเรื่องกันแล้วก็กลับไปเถอะ
ไม่ต้องไล่หรอกป้า ฉันก็ไม่ได้อยากมานักหรอก
แล้วเธอมาทำอะไร
ฉันมาเอาเสื้อผ้าให้คุณออม เสร็จหรือยังล่ะ
อ๋อ มาเอาผ้าให้คุณออมเหรอ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แล้วจะยืนบื้ออยู่ทำไม ไปเอาผ้าให้ฉันสิ อ่ะ นี่ไม่ต้องทอนนะ ถือว่าทำบุญทำทานให้กับอดีตว่าที่ประธานบริษัทผู้ตกอับ เอาเอาไปสิ อุ๊ย เงินตก ขอโทษนะ
ฉันละเป็นห่วงบริษัทจริงๆ ที่มีพนักงานแบบนี้
รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
แค่นี้ก่อนละกันค่ะ
ครับผม
อ้าว นี่มันอดีตว่าที่ประธานบริษัท ผู้ตกอับนี่
ปาหนัน
เข้าผิดร้านหรือเปล่าคะ นี่มันร้านอาหารหรูนะ คนซักผ้าอย่างป้ามีเงินจ่ายด้วยเหรอคะ
ถ้าฉันไม่มีเงินจ่ายฉันก็ไม่เข้ามาหรอก
อุ๊ย ดุซะด้วย ระวังความดันขึ้นนะคะ
น้องจ๊ะสั่งอาหารหน่อยจ้ะ
อ๋อครับ ได้ครับ ขอโทษที่ให้รอนะครับ นี่เมนูครับ
อ๋อไม่ต้องจ้ะฉันเอาสเต็กหมูที่หนึ่ง
ครับผม เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีครับ
เอาน้ำเปล่าแล้วกันจ้ะ
ได้เลยครับ อาหารครบแล้วนะครับ
จ้าขอบใจจ้ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณลูกค้า มีปัญหาอะไรเหรอครับ
เนี่ยอะไรเนี่ย เส้นผม นี่เธอ ร้านหรูซะเปล่าทำไมสกปรกแบบนี้
เออขอโทษนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้นะครับ
เปลี่ยนเหรอ ฉันกินจนจะหมดอยู่แล้ว เปลี่ยนให้มันได้อะไร ใครเป็นเจ้าของร้านไปเรียกมา
จริงๆผมก็เช็คดีแล้วนะครับ มันไม่น่าจะมีเส้นผมอยู่ในจานนะครับ
นี่เธอคิดจะโทษลูกค้าเหรอ ได้ ฉันจะโพสต์ประจาน ให้มันรู้ไปเลยว่าร้านนี้มันสกปรกแล้วก็ชอบเอาเปรียบลูกค้า
เอออย่าอย่าโพสต์เลยนะครับคุณลูกค้า ไม่งั้นทางร้านเสียหายหนักแน่ครับ เดี๋ยวอาหารมื้อนี้คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับ ถือเป็นการขอโทษที่ทางร้านสับเพ่าเองครับ
หรอ นี่คิดจะรับผิดชอบแค่นี้เองเหรอ อาหารมื้อนี้มันก็แค่เศษเงินของฉันเท่านั้นแหละ
เอองั้นเดี๋ยวทางร้านรับผิดชอบให้คุณลูกค้าทานอาหารฟรีหนึ่งอาทิตย์เลยก็ได้นะครับ
หนึ่งเดือน
เออคุณลูกค้าเกรงว่าหนึ่งเดือนมันจะมากเกินไปนะครับ
ได้ งั้นฉันก็จะโพสต์ประจานร้านนี้ให้มันรู้เรื่องไปเลย
หยุดเถอะปาหนัน ฉันทนฟังมามากพอแล้วหยุดทำตัวแบบนี้สักที นี่เธอไม่อายตัวเองบ้างเหรอ
อะไรพลาดอะไรของป้า
ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนเอาเส้นผมไปใส่ในอาหาร
ใครโทรมา อ้าวบีม ฮัลโหลบีม ว่าไงบีม ฮะ อะไรนะ เงินกู้ไม่ผ่าน แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่างวดบ้านล่ะ นี่ก็ยังไม่ถึงกลางเดือนเลย ฉันยืมเธอก่อนได้ไหมบีม ถ้าเงินเดือนฉันออก ฉันจะรีบคืนเธอนะ ฮัลโหล ฮัลโหลบีม ฮัลโหล เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย บัตรเครดิตก็เพิ่งโดนแบล็คลิสต์ เงินสดก็ไม่มี แล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าอาหารเนี่ย อะไร มองอะไรป้า จะทำยังไงดีเนี่ย หืม ฉันมีแผนอะไรดีๆแล้ว
ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อะไร ป้ามีหลักฐานเหรอ มาพูดใส่ร้ายแบบนี้กันได้ยังไง ถ้าไม่มีหลักฐานก็เงียบปากไป
แต่ร้านเรามีกล้องวงจรปิดนะครับ ถ้าลูกค้าบริสุทธิ์ใจจริง งั้นทางร้านขออนุญาตส่งให้ตำรวจดูนะครับ
ตำรวจ อย่าส่งให้ตำรวจดูเลยนะคะ ขอขอโทษค่ะ เอ่อ คือฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนนะคะ
พอเถอะปาหนัน นี่น้อง ค่าอาหารโต๊ะนี้เดี๋ยวมาเก็บที่ฉันเอง ถือซะว่าทำบุญทำทาน
เออ
จำไว้นะปาหนัน ถึงเธอว่าฉันตกอับ ฉันก็ทำมาหากิน แต่มันยังไม่น่าอาย เท่ากับการที่เธอโกงกินคนอื่นเขาแบบนี้ ค่าอาหารที่ฉันจ่ายให้เธอ ถือว่าฉันซื้อนิสัยแย่ๆของเธอก็แล้วกัน และต่อไปนี้ เธอก็ใช้ชีวิตให้มีคุณค่าซะนะ
ค่ะ ขอโทษค่ะ หลังจากนี้จะปรับปรุงตัวนะคะ